โอ้เรามาตกปลาริมตลิ่ง อุ้ยจดหมาย
เอ๊ะทำไรน่ะ
no no no
แค่โกงยังไม่พอ
ไม่อ่านครับไม่อ่าน
ป้าอีกด้วยนะคะ ฟ้าใสไม่น่าจงใจกลั่นแกล้งป้าให้เสียหน้าเลยนะคะ
ใช่ใช่
ก็อย่างว่านะคะ ฟ้าใสดูเป็นคนมีการศึกษาน้อย น่าจะไม่รู้จักมารยาททางสังคมสักเท่าไหร่
อะไรเลย
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะป้า
ไปตกปลากันดีกว่ายูฮู
คุณไปหลงไหลได้ปลื้มผู้หญิงแบบนั้นได้ยังไง
ถูกจัดการแน่
ใช่ค่ะใช่
เย้
อัดอัดแข่งกันเปล่าเกมเนี่ย
มายิงปลากัน ยิงแล้วออกซิเจนจะหมดหรือ
แมวเหมียวฉันยิงปลา
นี่แน่
ออกซิเจนต้องหมดดิอยู่ในน้ำ
แต่ก็ไม่แน่นะคะป้า มันต้องมีสักวัน
เฮ้ยปลาเฟือง
ที่ฟ้าใสต้องทนไม่ได้บ้าง
ผมนึกออกแล้ว เราต้องแกล้งไปเรื่อยๆให้มันทนไม่ไหว จนต้องเก็บข้าวเก็บของ ใส่หัวมาจากบ้าน
อาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่รินเชื่อนะคะ ว่าต้องมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จสูงแน่นอนค่ะ แสดงว่าเราจะเป็นแก๊งขี้หัวเราะทีหลัง
แมวเหมียวตกปลา แมวเหมียวตกปลา
อ้อยจาม เจ้า ปลาซิวสี่ตัว
มาไม่เคย
ขาย
เลยว่าหนูฟ้าใสจะแก้เกมป้าได้ แต่สะใภ้เล็กนี่เก่งไม่เบานะ
เห็นจะมีเหมือนที่แม่บอกเลย
นั่นน่ะสิครับ
ที่โกหกมากนะ
แสดงว่าคุณฟ้าใสไหวพริบดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่เห็นจะมีแมวเหมียวตกปลาเลย
ใช่ลูก
ชมนะคุณฟ้ากันไม่เห็นชมผมบ้างเลยอะครับ
ว่าไปแล้ว มันเป็นแผนของคุณวิทย์จ้ะ
ยังไงฮะชวิต
เฮ้ย เน้นทำเกมที่เก่าแก่ได้ป่ะที่ใช้สมองมากเลยในการบริหาร
ตกลงคุณจะบอก
โอ้โหเกมเก่าแก่ขนาดนั้นไม่ลืมหรอก
โอ้เฮีย
อืม
คือก็
ผมไปหาวิธีมาจากไหนอะไม่
ไต่ไต่เต้าไอ้ไต่เต้าจากไอ้เกมเก่าๆไอ้
ไม่รู้ไม่ คือ ผมว่าเกมครั้งเนี้ย
ไอ้เกมเล็กๆจนไปเกมใหญ่ๆให้ได้ก่อน
ด้วยกันอัดอัด
โดยการเล่นเกมที่มันไม่ค่อยน่าจะ
แก้วแกนี้
แพง
ท่านเจ้าสัวเชิญพบข้างบนค่ะ
บางเกมลงทุนซื้อตั้งสามสิบสามบาทเนี่ยโคตร
และ
ผมไปนะครับนะ
แล้วก็อัดอัดกันอย่างประมาณ
ยังแปดสิบ
เฮ้ยผมด้วยครับ
ทำไมยิงแกไม่เข้า
ไปไปด้วยกัน
ว่าอัดอัดกันบ่อยๆ ก็เลยยิงไม่เข้า
นี่นักยิงในตำนานไม่พลาดสักอันอ่ะสองละ
คุณ ปิดบังอะไรฉันอยู่ใช่ไหม
น้ำจะตายแล้ว
ไม่มี
อ้าวไม่ออกซิเจน
เห็นขนาดเนี้ยไม่มีเลยเนาะ แต่ก็เอาเถอะไม่ว่าคุณจะไปเอาวิธีมาจากไหนแต่มันทำให้คุณชนะตาฉันได้ฉันก็พอใจแหละ
เอาเฮ้ยคุณ นี่ไม่คิดว่าจะชื่นชมหรือว่าขอบคุณสามีคนนี้บ้างเลยเหรอ
ทำไมต้องขอบคุณด้วย คุณกับฉันก็ได้ผลประโยชน์ร่วมกันนี่ ฉันได้อยู่ที่นี่ต่อ
ให้ตามล่าปลาอะไรวะ
แล้วคุณก็ยังออกค่าเล่าเรียนให้ฉันเหมือนเดิม ส่วนคุณก็ไม่ต้องถูกป้าคุมถุงชนไง ได้ดิ เอาจริงๆนะคุณไตรวิทย์ ป้าคุณไม่ควรตั้งแง่หาทางแกล้งคนที่มาเป็นสะใภ้เลย
ไปต่อต่อ
เพราะว่าถือว่าเขามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวแล้วก็ควรจะให้ความเมตตาเขาบ้าง แต่อย่างที่ฉันบอกคุณไปอะนะ ฉันที่มาเป็นภรรยาปลอมๆ
โอ้ย จะมานั่งเท้าทำไมวะเนี่ย
ก็ไม่เดือดร้อนอะไรหรอก
นอกเกมนะนอกเกมไม่ใช่ในเกม
แต่ระวังคุณและเป็นสะใภ้ตัวจริงของป้าเขาให้ดีเถอะ
ตัวอะไรน่ากินจะ เอาไอปลาตัวเล็กมาคุ้มกันให้ปลาตัวใหญ่
ดูซิว่าจะมีความอดทนได้มากแค่ไหน ที่พูดเนี่ยเพราะเป็นห่วงนะ
ปลาแอปเปิล แมงกะพรุน อ้าโดนช็อตเฮ้ยออกซิเจนเหลือนิดเดียว ไอปลาตัวอะไรทำไมดุจัง แอบกินเหยื่อฉันไปด้วย ร้ายไม่เบา อีโม เฮ้ยอย่า โอ้โหโดนกิน ทำไมต้องมากินปลาของฉันด้วย
มันอร่อยเกินที่กัด ทำจริงๆมันคืออร่อย
ป้าเนี่ยนะจะกินส้มตำ
ทำไมนกฮูกตรงนี้มัน
ที่ไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวท้องเสีย
เยอะเกิน
นี่นี่นี่ มาสั่งติ่มซำกันดีกว่านะ
ต้องขู่นกฮูกด้วยท่านต้องขู่หมูด้วยท่านนี้มันนะ
มิสเสิร์ตให้ยิงปลาพวก นี้ ยิงทำไมยิงไม่เข้า แกกล้ามาตายแทนเพื่อนแกหรือ
And the fucking and I okay. I fuck boy.
ปลาเรืองแสงวะ
ซื้อส้มตำให้ป้าทีปะ
Fuck boy.
ไอปลาตัวใหญ่มันนี่
ช่องปามี่จากไททัน
ปลาทูปลาทูทูอ่ะอยากกินปลาทูเออไม่ เป็นไรวะเนี่ยบ้าปลาซะแล้ว แถวบ้านมีปลาทูซื้อก็กินไม่หมดอีก
ใช่ปืนภาษาอังกฤษแล้วว่า
พอแล้วพอแล้ว
ย่อยก็ yes
เดี๋ยวบ้าปลาทูเข้าไปใหญ่
yes ก็ตามด้วยคำว่าปืนก็จะเป็น
เออได้เฟืองแล้ว ยาฮูไปล่าปลาต่อ เย้
ซื้อดอกไม้ผู้หญิงทั้งที ซื้อต้นฉบับ คนที่ช่างไม่มีความโรแมนติกเอาซะเลย
กระพุน โอ้ย มานี่ปลาแอปเปิ้ลฉันอยากได้นะเพราะในราคากำลังดี ไข่กระพุนยักษ์น่ากินจัง ลืมเลยมันคือสายพันธุ์กระพุน
มันอยู่มองใด อยู่ข้างในนี่ค่ะพ่อไปใจกระไรมาจับมันขันมันเลยไปถูกผู้อื่นก็สิอยากใหญ่ แม่ที่หนีก็ขอความจัดการด้วยอาญาแน่
ดิ้ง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 
โอ้โหทำไมปลามันอยู่ไกลจังวะ
แกฉันถูกหนัก พากันเล่นน้ำมัวได้
ยิงมั่วแล้วพอพอพอ
เขาผลักมันให้ตกน้ำดันไปตกซะเอง พลาดจนได้
กระพุนไม่อยากได้อะ เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน
ไอ้แอปเสียงดังไปหมดเลย
เป็นได้ยินเสียงคนร้องไห้อะค่ะ เหมือนมีคนร้องให้ช่วยเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ อ้าวป้าทูแฮมลงมาในสระทำไมเนี่ย มันเป็นแผนของอาปา แกล้งฉันตกน้ำฉันเป็นคนดีผีคุมเหลือว่าเป็นไปตามที่เพิ่นตั้งใจ ลูกสมุนเพิ่นก็เลยรับเคราะห์ไปแทน
มาเล่นคุณไม่เลิกเลยเหรอเนี่ย แต่มีไงก็อยู่ทุกครั้งนะวิทย์
เออปลาดีๆอยู่ไหนหมด ฮะถังฉันฉันอัปเกรดมาเยอะฉันอยู่ได้นาน ยิงไม่เข้าอีก
คืนมาไว้แมนบอ
อือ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  อือ ยิงให้โดนสิ อ่า
เปลี่ยนใจล่ะ ซุ่มเจ้าตั้งใจมาแกล้งฉัน จังสันฉันมาซอยดีกว่าขืนมาเองก็ละกัน
อย่ามา นะยังมีว่า
เทื่อน่ะถ้าคิดสิแกล้งกันอีก หาวิธีมันดีกว่านี้ในเด้ออาปาแผนเด็กน้อยจังสี่เฮ็ดเอียงขึ้นบ่ได้ดอก
เมียแกนี่มันเอาเรื่องจริงๆนะ
เอ้ยยิง ยิง ยิง ตะอะ แง่ มาให้จับต่อหน้าต่อตา
อยู่ข้างนอกบ่ได้หรอกจ้ะ มันผิดสัญญา
เห็นด้านหลังไหมนั่นตัวอะไร
สัญญาอะไรคะ
ปลาอะไร เฮ้ย ปลาอะไรอะ
หาอะไรบ้างในการซักผ้า
อยู่ๆทำไมกลายเป็นเงิน
แน่นผ้าเปื่อย
ว้าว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 ยิงไม่โดนเลย
ด้วยแวนิชชนิดน้ำ ดูคราบต่างๆนี่สีและเชื้อแบคทีเรียที่คุณมองไม่เห็น
ปลาอะไรวะ อู้ปลาอะไรวะสองพันกว่า
กับผงซักฟอก
อร่อย
ไม่ทำลายสีและเนื้อผ้าสะอาดและช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรียใช้แวนิชชนิด
รวยแล้วโว้ย ลูกนี้ซื้อปลาทูเป็นแกลลอนเลยดี
ความสดใสให้ผ้าสวยด้วยแวนิช
สองพันเพื่ออัปเกรด แพงจังเลย ไป ละ วันที่แปด ยิงอ่ะ ยิง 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 ยิงไม่ถึง
ไงเป็นสวยไหม
เอ้า
รู้สึกดีที่มีกัน สินเชื่อส่วนบุคคล
อืม
Promise เคียงข้างคุณ
มาใกล้ๆ เคเหลือหกสิบแล้วเราจะ ยิงทูน่า โคยิงไม่เข้าอีก เกาะหนานะแก ปลาอะไรว่ามีเกาะ ทูน่า ต้องเล็งดู ทูน่า ก็ได้
เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่ได้แล้ว energy เลยนิดเดียว ตัวโคตรใหญ่ มันปลาทูนปลาอะไรก้าวเนี่ย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
ถึงไม่ได้สระผมก็หมดห่วงเรื่องดราม่า
ปลากองเต็มพื้น
โฉมใหม่สูตรผมนุ่มลื่น ผมนุ่มสลวยแม้วันที่ไม่ได้สระพร้อมกลิ่นหอมยาวนาน Rejoice ผมสวยสยบจบดราม่า
จดหมายเพียบ อีกสักครั้ง
กระจ่างใส ใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาเซรั่ม
Breeding Season
กลูต้า
เฮ้ยวันนี้วันสำคัญเหรอ
ประสิทธิภาพเหนือ
วันที่เก้าโป่งเอาไว้
ผิวดิวอี้ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ในห้าวัน ใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยา ของคุณลุงตายหมดเลย อุปสรรคเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
โอ๊ย ทำไมไปอยู่ไกลๆกันเยอะจัง
ใหม่ได้ไหมคะ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วเสริมด้วยไฮคิววันพลัสซูเปอร์โกลใหม่ สูตรที่มี ทู เอฟ แอล ผสานซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะพร้อม
อ้า
ดี เอช เอ
นี่เนี่ย
ให้เขาออกไปเผชิญทุกความท้าทายด้วยตัวเอง
เฮ้ยได้แล้วสักที
ไอ คิว วัน Plus Super Gold
สามร้อยกว่า อร่อยเนี่ยอ้ายิงได้ double แต่ได้ปลาแล้วมาด้วย แม่งกับคุณไม่คุ้มกับราคาที่เสียเลย
รถท้องแล้วนะคะ
เฮ้ยรถ นี่เธอท้องเหรอ
ท้องพี่คี
โอ้ยหนังก็มาอีก
พี่คียังไม่ตายจริงๆ
ออกซิเจน
แค่วิญญาณยังหาทางกลับข้างล่างไม่ได้แค่นั้นเอง มายาเสน่ห์คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสามกดสามสิบสาม ผมเสียละคะทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิคะ ช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวย มีน้ำหนัก รู้สึกได้ทันทีที่ใช้
ใจเย็นๆแล้วเราจะยิงมาได้ทุกตัวโดยเราไม่เสียแก๊ส
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล เข้าวันนี้
โป่งเข้าไป เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ กลับมา มันยังไม่ไปไหนทั้งนั้นเราง้างไว้
ชิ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 
สามตัว ปลาทู วืด วืดอันนี้ไม่วืดอันนี้ก็ไม่วืด อันนี้ไม่วืดไม่วืดดอลลี่ดอลลี่แล้วปลาอ้วนๆตัวนั้นคือปลาอะไร
แครอทไฮยาลูรอนวิตามินซีแอนตี้ให้ผิวดูสวยกระจ่างใส ผิวนุ่มเด้งผิวหน้า
ได้ปลาตัวใหญ่ไปด้วย
แบบนิวแครอทไฮยาลูรอนสิคะ กี่ปีแล้วเนี่ย ผมสวยๆแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานไหม ไม่ต้องกังวล เรามีซันซิลเฮอร์เบิลฟิว
เย้ โอ้จะปิดคลิปอยู่แล้วโคตรไวเลย
ช่วยลดผมขาดร่วน
เออแต่ละคลิปอัดไวนะ
ฟิวชั่นผมสวยเวลา
โคตรข้ามเวลา
ใหม่โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอ
โป่งของไวทะลุเลย
คุณภาพ
เอาพลาด
และน้ำผลไม้
อืม
เต็มรสชาติที่เก็บในช่วงเวลา
คอมโบคือหนึ่งคอมโบคูณสอง คอมโบคูณอ้าว
ดีมีแต่ความอร่อย
บะหมี่สไตล์เกาหลีที่กินอยู่เป็นไงอะ
นี่ต้มยำบูดัก
เอ้า
ชิคเก้น
ไม่ใช่ผงแต่เป็นซอสจากเกาหลีแท้ๆกินแล้วโดนกับเส้นเหนียวนุ่มหอมฟิน
โอเคป่ะ
ยอมแพ้อร่อยระดับสวรรค์ชั้นเจ็ดต้มยำบูดัก
เฮ้ยไอปลาตัวใหญ่มาก่อน
สนับสนุนโดยมองเฟลอน้ำแร่ที่เชฟ
ปลาอ้วนๆตัวนั้นปลาอะไร
นำ
รินเห็นป้าใช้น้ำให้ออกไปซื้อ
ปลาออกซิเจน
แต่ไม่คิดเลยนะคะ ว่าจะเป็นแผนของป้าที่หลอกใช้ให้ออกจากบ้าน แกล้งคุณฟ้าใส ถ้ามากลับมาวันจะฟ้องให้หมดเลยว่าฟ้ากับนางปลาทูนางหมูแฮมอะมันทำอะไรคุณบ้าง ม้าจะได้จับมันรวมพวกมัน โอ้ยอย่าเลยค่ะ ป้าย่านว่าถ้ามาฮู้เรื่องนี้มาสิทะเลาะกับคุณปา ปลาทูกับหมูแฮมก็คือสิเหตุตามคำสั่งของคุณปา
อย่าได้ปลาหรือ ปลาหายากซะด้วย
คุณฟ้านี่ช่างจิตใจดีเลยนะคะ
แมวเลี้ยงแมวไว้เอาจริงดิ
เป็นห่วงแต่คนอื่นตลอดเลย
ถูกใจสุดๆเลยน่ารัก
ความจริง
ครับ
กับคุณวิทย์ก็เคยถูกคุณฟ้าแกล้งเหมือนกันนะคะ
อะไรนะฮะ
ตอนที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเราสองคน
ตาซิวครับแมลงเยอะ ยายหนูบอกให้ไปเอาครับ
ทนไม่ไหว จริงๆต้องย้ายออกไปเลยอะค่ะ
กลายเป็นนกฮูกสื่อสารซะแล้ว
จริงค่ะคุณฟ้า
ยิงหนึ่ง ยิงสองยิงสาม
เราสองคน
ยิงสี่ยิงห้า
ไม่ได้พูดใส่เหมือนคุณฟ้าหรอกนะคะ
ยิงหก ยิงเจ็ด ยิงโด
เชื่อคุณฟ้าได้ตลอด
ไม่ตั้งใจยิง ยิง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 พอพอพอออกซิเจนจะไม่เหลือแล้ว
ตอนนั้นวินเคยพูด เคยคุยกันว่าที่จะย้ายออกจากบ้านแล้วไปอยู่ด้วยกันสองคน
ยิ่งยิงยิ่งออกแรง ตัวใหญ่
แต่ว่า
อ้าวตายเลย มันทองมันทำ quest ซะแล้วเก้าสิบบาท
แต่ที่ทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าฟ้าจะพลันไปถึงเรื่องที่บริษัทก็ไม่มีใครมาช่วยดูแล
เออไม่คุ้มหมดเลย
และม้าก็จะช่วยคนอีกคน แต่ว่าคุณไกรวิทย์กับป้าสตางค์
ดึง
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัท
เดี๋ยวคำสุดท้ายขอทำ quest ให้เสร็จแล้วก็ปิดคลิป
คุณไม่แน่ใจนะคะ
เดี๋ยวนี้เคยปิดปิดแบบโง่ๆ
ว่าคุณฟ้ากับคุณวิทย์จะย้ายออกไปอยู่ด้วยกันสองคน
อืมฉันน่าจะเล็ง โดน double
ฟ้ากับม้าจะว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ
สุดยอดเลย
คุณฟ้า คุณฟ้าลองคุยกับคุณวิทย์ดูสิคะ ว่าถ้าย้ายออกไปอยู่ข้างนอกกันสองคน คุณฟ้าจะได้ไม่ต้องโดนฟ้ากลั่นแกล้งแล้วก็
โอ้ยบ่ได้ยินเนี่ย
เอาเอา
ทำอะไรแบบนี้อีกอะค่ะ
มันหยังว่าแต่แรกๆแต่แรกๆ
ไม่ได้หรอกจ้ะมันผิดสัญญา
ปิ้ว ปิ้ว
สัญญา
ปิ้ว
สัญญาอะไรคะ
แต่แรกๆแต่แรกๆเว้ย
สัญญาที่ว่า
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ว่า วันเป็นสิ่ง
ออกซิเจนมาก่อน
กับคุณฟ้าแล้วพยายามเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ให้ได้
ดูอยากใช้พลังอยาก
อยู่ได้อีกนาน
ฉันชวนคู่กับวิทย์ออกไปอยู่ข้างนอกบ่ได้หรอกจ้ะ
จดเข้าไปดู
ฆ่าได้แล้วหนึ่ง
ฉันก็แล้วแต่คุณฟ้าใสนะคะ
อีกตัว
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี
อยู่ไกลไป
นอกจากจะให้คำแนะนำนะคะ
ไปแอปเปิล นี่ไง ปลาเกะกะ ปลาเยอะ เยอะไป
หมั่นไส้จริงๆเลยนะคะ
สี่ห้าตื้อตื้อสี่ห้าตื้อตื้อ
จับไม่ได้เลย โอ้
สี่ห้าอ๋อ
เจออย่าเพิ่งร้องเพลง
ฟ้าก็จะตัดขาดจากคุณวิทย์แล้วก็ไม่แต่งงานกับท่าน
พี่เฟรมชาร์จไปเล่นไป
เอออย่าพึ่งนะร้องเพลงที่อื่น
คุณไม่วางใจเลยนะคะ
แต่เขาชาร์จไปเล่นไปอ่ะ
ไปร้องที่อื่น
แต่ถึงจะเรียนมาน้อย
แต่เขาชาร์จไปเล่นไปอีกสิบวิเดี๋ยวเพื่อ
ก็ดูท่าทางหัวหมอไม่เบาเลยนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
นะคะคุณวัน
เดี๋ยวไม่อ่ะ
เราต้องช่วยกันนะคะ
เย้
เทพกับคุณภูมิ
นะฮะจีจี
ทำงานหนักเพื่อบริษัทมามาก
จอกจอก
ถ้าฟ้าจะแต่งงาน
จี
เท่ากับคุณไกรวิทย์เนี่ย
จอกจอก ไปจับปลาอวกาศก็ได้นะฮะจอกจอก
เกรงว่ามันไม่ยุติธรรม ฟ้าจะแต่งอะไรให้ใครเมื่อไหร่บ้าง
ไอ โอ้ fuck
คุณมันอย่าลืมสิคะ
โชเจอโช
ดับเบิล
คุณไกรวิทย์เป็นลูกชายคนเล็กนะคะ
เจอ โรเจี
ฟ้ากับม้ารักมากกว่าใครอยู่แล้วค่ะ
ทำไมเจอปลาตัวนี้ไว
ไม่จีซีอาร์วีอาร์
เมื่อเราจะมีถุงออกซิเจนมาให้เลยที
ปีหน้า
ตัวโคตรใหญ่มาดิ
ฉลามน่ะ ฉลามชอบกินมันเหมียวพูดได้ด้วย
ได้อยู่อย่างสงบสุขก็ตอนนี้แหละฟ้าใสเอ้ย
ทำไมแกต้องมากินอาหารฉันด้วย กี่โมงแล้ววะเนี่ย
ตีหนึ่งเอา สองทุ่มสี่
โอ้โห กาด
ไททันโหดที่สุดในเกม
ไล่ดาวตกอะ ยาฮู
ไททันหกสิบเมตรโหดกว่าเลย
มีดวงดาวให้ตก ยืดเวลาก็แล้วกัน
ไปจับปลาในอวกาศ
คู่ปลาเอเลี่ยน ไม่โดนไม่โดนอีกไม่โดนอีก
ถ้าไปตรงฟองสบู่ มันจะดึงเราเข้าไป ไปให้ไปตรงฟองสบู่ ดึงเรากลับไปโลกธรรมดา
แดดร้อนสี่สิบห้าองศาหน้าโดนทั้ง ยู วี และความมันเลยต้องหาครีมกันแดดที่ดีที่สุดสำหรับใหม่นี่ไง L'Oreal ยู วี Perfect Matte
ฮะอย่าเป่าใส่หัวดิ
เป่าแก๊สซีแล้ว
กันแดดที่ดีที่สุดของใหม่ต้อง
จับได้สองตัว
บ้านที่ใหญ่ที่สุดของช่องปามี่
กุ้ง โอ้โหแต่ละอย่างแต่ละตัว ราคาใช้ได้
หาสวยจังครับ
ปลาอะไรวะ
บาลีวาย เหมือนลีออนสมองเหมือนลีออน
เอาจบคลิปเงียบๆอย่างนี้แหละบาย